ตอนที่เก้าเรื่องเพศคุยยากทำไมต้องคุย
หนูเคยถามแม่ว่าถ้าเกิดหนูมีผู้บ่าวแล้วหนูท้องมากสิแล้วแม่สิรับได้บ่แม่สิเลี้ยงบ่แม่ก็ว่าก็เลี้ยงคือเก่าล่ะหลานกูแม่ก็ว่าจั่งซี้
กล้าที่จะพูดกับแม่ตรงๆไปเลยเหมือนแบบพิสูจน์ไปเลยแบบพิสูจน์ความกล้าของตัวเองมากว่าให้พูดแบบเออเรื่องมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับแฟนอะไรแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่ได้ตอบมาคือเขาก็หน้าจ๋อยไปเลย
ถ้ากูมีกูก็ไม่ปรึกษาใครหรอกไม่อยากปรึกษาผู้ใหญ่อะมัน
เขินวะ
มันเรื่องส่วนตัว
มีแฟนคนแรกตอนประถม
ยิ่งใหญ่เหรอ
คือมันดูใหญ่สำหรับพ่อแม่มาก
เขาอาจจะคิดว่าแบบมันมันเด็กเกินไปสมัยที่จะมีแฟนเอยรักเอยอะไรแบบเนี้ย
ก็คือความจริงขึ้นมหาลัยไปขึ้นคานก็เยอะอะ
ใช่เราต้องรีบรีบรีบ
บีบคอบีบคอตรงนี้เลย
ก็ต้องรีบจิกตั้งแต่มต้นอะไรเงี้ย
ใช่ความจริงก็ตั้งแต่มหนึ่งก็มีได้แล้วเลย
เออเข้าใจ
จะคุยกับน้ามากกว่าเช่นแบบเช่นเรื่องแบบร่างกายแบบ take ฮอร์โมนอะไรแบบเนี้ยแบบให้น้าพาไปแบบกินตัวไหนดีแบบขอตังค์น้าก่อนอะไรแบบเนี้ยคือจะไม่ให้ย่ารู้อะไรเงี้ย
เอาล่ะครับเมื่อวัยรุ่นเขาคิดแบบนี้แล้วพ่อแม่คิดอย่างไร
เราเปิดอกคุยกับลูกตั้งแต่ตอนอายุสิบห้านะ ลูกเขาจะบอกว่าแม่เช้ามามัน มันผิดปกติอะอยู่ดีมันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติมั้งแล้วทีนี้ก็ต้องไปปรึกษาพ่อพ่อบอกว่าอืมพ่อขึ้นตั้งแต่สิบสอง ลูกสิบห้าจิ๊บจิ๊บอะไรประมาณนี้ก็เลยขำๆอะนะแล้วเราต้องช่วยยังไง อืม ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ลง
ลูกชายเดินมาบอกว่าพ่อครับผมทำคนอื่นท้อง เราก็คงจะ บอกลูกว่าลูกกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วดีใจด้วยก็ต้องรับผิดชอบเขา
เรายังไม่พร้อมเรายังเห็นเขาเป็นตัวเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยครับยังไม่พร้อมที่จะให้เขามีครอบครัว
ก็ทำใจทำอะไรไม่ได้ จะให้ทำอะไรอ่ะ จะยังไงบอกยังไงไปทำแท้ง รับไม่ได้ก็ไม่อ่ะก็ให้มันอยู่กันไปก็คือแม่มีตอนสิบเก้าเลก็ควรจะเป็นอย่างนั้นมสองอ่ะ ทำอะไรเป็นถ้าทำเป็นแล้วทำมาหากินเป็นแล้วแม่จะไม่ติดเลยมันยากมากนะที่หนูจะเริ่มตั้งแต่มสองแล้วไปจบที่การแต่งงานอะทำอะไรก็ต้องค่อยๆคิด
มาคุยกันตอนท้องแล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุยเรื่องเพศกันในบ้านตั้งแต่ยังไม่ถึงตอนท้องหรือไปทำใครท้องเนี่ย จะดีกว่าไหมครับคุยยังไงไม่ให้ยากไปฟังหมอโอกันครับ
เรื่องเพศคุยยากแต่ทำไมต้องคุยก็เพราะว่าจริงๆเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่กับเราในทุกๆช่วงวัยเลยนะคะ มันเป็นเหมือนเรื่องกินนอนขับถ่ายสืบพันธุ์เนี่ยมันอยู่กับคู่กันกับมนุษย์แล้วเด็กๆหรือวัยรุ่นเองเนี่ยก็ต้องการทักษะที่จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้เพื่อทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพทางเพศที่ดีเนาะแม้นบางทีลูกๆอาจจะอยากมาถามเราว่าแบบ คบเพื่อนที่เป็นกระเทยได้ไหม นะปวดท้องเมนทำยังไงดี แม่หนูควรจะมีแฟนอายุเท่าไหร่ ถ้าเรามองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เขาก็จะอยู่กับมันแล้วก็เติบโตกับมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยเราจะชวนเขาคุยชวนเขาคิดว่าเขาคิดยังไงเขามองยังไงอะไรที่เราไม่รู้หลายครั้งเราก็บอกเขาว่าเราไม่รู้เพราะว่าเรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสัมพันธ์แต่มันเป็นหมายถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหมดเลย นะคะใส่กางเกงขาสั้นจู่ได้ไหมเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศเหมือนกันงั้นเราควรจะทำให้พื้นที่ของการคุยเรื่องเพศเป็นเรื่องปกติธรรมดาเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกสงสัยลูกมีคำถามเราพยายามตอบลูกเสมออย่าทำให้มันเป็นเรื่องไม่ควรพูดถึงนะคะเพราะว่าถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่เราพูดได้เนี่ยเวลาที่เขามีไม่ว่าจะเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่เช่นเขามีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันเขาไปมีอะไรกับแฟนแล้วเขากลัวจะท้องเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินเข้ามาแล้วก็ปรึกษากับเราได้ ทำให้เรื่องเพศมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมานะคะ
ตกลงเรื่องเพศแม้จะคุยยากแต่ต้องเริ่มคุยตั้งแต่เด็กเลยก็ได้นะครับไม่ต้องรอจนเข้าวัยรุ่นแต่ตอนนี้มีการบ้านให้ร่วมสนุกกันนะครับเชิญชวนพ่อแม่ที่ดูรายการของเราร่วมส่งคลิปเสียงหรือคลิปวิดีโอสนทนากับลูกความยาวไม่เกินห้านาทีให้พ่อแม่สัมภาษณ์ลูกโดยใช้วิธีการรับฟังจากที่เรียนรู้กันมาในแต่ละตอนนะครับว่า หนึ่ง ลูกมีแฟนหรือยังถ้ามีคิดว่าจะบอกพ่อแม่หรือพามาแนะนำไหมเพราะอะไร สอง ถ้าลูกมีเพศสัมพันธ์กับแฟน ลูกรู้วิธีป้องกันหรือไม่ สาม ถ้าสมมุติว่าท้องหรือไปทำแฟนท้องขึ้นมาคิดจะบอกพ่อแม่ไหมหรือมีวิธีจัดการด้วยตัวเอง สี่ มีข้อแนะนำลูกยังไง ลองชวนลูกคุยดูนะครับหรือถามอย่างไรก็ได้แต่ต้องใช้หลักการฟังเยอะๆนะครับคุยดีๆให้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญให้เอาหลักการที่เรียนรู้จากหัวอกเดียวกันออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับวิดีโอหรือเสียงบทสนทนาไหนถูกใจกรรมการมากที่สุดเรามีรางวัลให้นะครับ โดยมูลนิธิ Path to Health สนับสนุนโดยสสส.